ข้างหลังเรานี้พันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรพี่
ห้าเจ็ดครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยทำนาข้าวเนี่ยพี่ค่อนข้างจะทำข้าวได้มาตรฐานก็คือไร่ละเกวียน
ได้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 เขียนได้
อืมแต่แต่ว่าการการดูแลการบำรุงสมัยก่อนเป็นยังไงพี่ใช้ปุ๋ยใช้ยาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ยาเยอะหน่อยครับ
ใช้ยาเยอะด้วย
หาปุ้ยเยอะด้วย
ปุ๋ยเยอะด้วย
หาปุ้ยเยอะครับ
ยี่สิบสามไร่สองแปลงรวมกัน
ครับ
ใช้ปุ๋ยประมาณกี่กระสอบพี่
ประมาณสามสิบครับ
สามสิบเลยเหรอ
ครับ
พี่รู้จักสินค้าตัวนี้มานานกี่ปีแล้วพี่
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วนะฮะ
ครับครับ
ก็คือใช้มาตลอดเลย
ครับ
ยี่สิบกว่าไร่นี่พี่ใช้ฉีดประมาณกี่ครั้งอะ
สามครั้งครับ
เหรอแล้วหมดไปกี่ซอง
ประมาณหกสองครับ
หกซองซองละหกร้อยหกหกสามสิบหกสามพันกว่าบาทปัญหาในนาข้าวที่เราเจอกันส่วนใหญ่ก็เรื่องของแมลงหรือโรคเชื้อราใบม่งใบไหม้เมล็ดด่างเนี่ยหลังจากเอาโฟทีมาใช้เนี่ยเจอไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ด่างไม่มี
ไม่มีเลยครับใช้ดีใช้ดีใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับใบชันดีครับนอนไม่กวนเนี่ยไม่เป็นเชื้อราดีครับ
อืม สิ่งที่พี่เห็นเห็นเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าลดปุ๋ยลงไปเยอะเลย
เยอะครับ
กี่กระสอบอะพี่
ลดไปสิบกระสอบแล้วครับ
ชั่วโมงนี้ปุ๋ยราคาอะไรพี่
อันนี้พันที่ใช้ทุกวันนี้นะพันสี่พันห้าเนี่ย
พันห้า
พันห้าครับ
ลดไปสิบกระสอบก็หมื่นห้าแล้วนะ
ครับ
หมื่นห้าแต่เอามาจ่ายอันนี้แค่สามพันกว่าบาทเองคุ้มไหมครับพี่
คุ้มครับ
แล้วโอ้โหสุดยอดเลยแล้วยาฆ่าแมลงอะพี่
ยาฆ่าแมลงก็ใช้น้อยหน่อย
น้อยกว่าเดิมเยอะไหมพี่
เยอะครับ
อย่างเมื่อก่อนเห็นบอกว่าจ่ายยาหนึ่งรอบของการทำนานี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาท
เป็นหมื่นเป็นหมื่นครับ
หรอ
ขยะนะเป็นหมื่นตอนนี้ไม่ถึงอ่ะตอนนี้ใช้น้อยลดลดลดลงครับ
เหลือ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 กี่พันนะพี่
สักห้าพันนะครับห้าพันนะ
โอ้ยจากหมื่นหนึ่งนะครับค่ายาค่าแมลงค่ายาเชื้อราต่างๆเหลือประมาณห้าพันเองก็ save อีกห้าพันเนาะ
ครับ ครับครับ
ปุ๋ยยาลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ผลผลิตไม่ลดลงหลายๆแปลงเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยของพี่ก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นครับ
เวียนกว่า
ได้เยอะบางทีถึงยี่สิบห้าเกณฑ์นะ
อย่างเนี้ยนะ
ครับครับ
จะเคยได้
ยี่สิบสามไร่นะยี่สิบห้าเกณฑ์ได้
จะเคยได้ยี่สิบสาม
ครับ
พอใช้ตัวนี้เป็นยี่สิบห้าเลย
ครับ
สามปีที่ผ่านมานะครับยืนยันว่าผลผลิตดีได้ผลดีนะครับมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดหนึ่งครับหลังจากการใช้ โฟร์ที ครับ
ใช้โพธีดีครับลดปุ๋ยลดยาดีจังครับใช้แบบใช้มาสามปีแล้วครับฉีดใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับความชื้นก็น้อยดีประทับใจมากเลยครับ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 
อ๋อ ร้อยคะแนนเนี่ยพี่ให้กี่คะแนนครับพี่
ให้หนึ่งร้อยแล้วครับ
โอ้โหประทับใจขนาดนี้เลยเหรอครับ
ประทับครับประทับใจครับประทับใจครับ
แสดงว่าผลผลิตดีเกินคาด
ดีครับ
นะครับก็เห็นไหมครับเกษตรกรทุกๆท่านก็จะบอกว่าใช้แล้วต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มจริงนะครับฝากขอบคุณคุณพี่สันติด้วยนะครับ
ขอขอบคุณมากพี่ครับครับ
ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ